สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับคุณครูพัสนันท์กันทะวงค์ และในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องปัจจัยทางสังคมที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถระบุปัจจัยทางสังคมที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐาน และพัฒนาการของชุมชนได้ ก่อนที่จะเรียนเนื้อหาใหม่นะคะ คุณครูจะทบทวนความรู้เดิมให้น้องก่อน เรื่องปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สภาพภูมิประเทศ สอง สภาพภูมิอากาศ และ สาม ทรัพยากรธรรมชาติ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ทั้งสามปัจจัยนั้น ส่งผลต่อการตั้งถิ่นฐานของคนในอดีต โดยคนในอดีต อาศัยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ เป็นปัจจัยหลักในการตั้งถิ่นฐานในการสร้างชุมชน ในอดีตตั้งถิ่นฐานในบริเวณใกล้แหล่งน้ำ เพราะว่าแหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ และสามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก และสมัยก่อนใช้น้ำเป็นเส้นทางในการคมนาคมที่สำคัญ จุดประกายความคิด สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีภาพทั้งสามภาพนี้มาฝากน้องๆ โดยมีคำถามถามน้องว่า ภาพใดเป็นปัจจัยทางสังคม ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน น้องสังเกตภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สามนะคะ น้องลองเขียนคำตอบลงในสมุดของน้องว่าภาพใดที่น้องคิดว่าเป็นปัจจัยทางสังคม เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้นะคะ แต่ก่อนอื่นให้น้องลองวิเคราะห์ลองคิดดูก่อนว่าภาพใดเป็นปัจจัยทางสังคม ค่ะ สำหรับเฉลยนะคะ คำตอบภาพที่เป็นปัจจัยทางสังคมนั่นก็คือภาพที่สองนั่นเองค่ะ พอภาพที่สองมีการพัฒนาของเมืองเมืองหนึ่งมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเป็นความเจริญด้านเทคโนโลยีที่ได้นำมาพัฒนาชุมชนพัฒนาเมือง ส่วนภาพที่หนึ่งและภาพที่สามนะคะ เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีการเพาะปลูกบริเวณแหล่งริมน้ำ แล้วก็มีการประกอบอาชีพประมง ซึ่งสองภาพนี้ภาพที่หนึ่งและภาพที่สามเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ส่วนภาพที่สองเป็นปัจจัยทางสังคมค่ะ และก่อนที่น้องจะเรียนเรื่องปัจจัยทางสังคมนะคะ น้องก็ต้องรู้ความหมายก่อนว่าสังคมหมายถึงอะไร สังคมหมายถึงกลุ่มคนอย่างน้อยสองคนขึ้นไป อาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง โดยอาศัยความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เช่น มีอาชีพ มีศาสนา ที่อยู่อาศัย และฐานะ เป็นต้น ปัจจัยทางสังคมประกอบด้วย สี่ ปัจจัยด้วยกันนะคะ หนึ่ง ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ สอง วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชน สาม ความเจริญทางสังคม และ สี่ ความปลอดภัย ความมั่นคงในชีวิต ปัจจัยทางสังคม ข้อที่หนึ่ง ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ มนุษย์ต้องการอยู่ร่วมกัน ในเมื่อก่อนเกิดภัยทางธรรมชาติ เกิดสงครามต่างๆ ทำให้มนุษย์ได้ร่วมมือร่วมใจ เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และสามารถผ่านภัยพิบัติ ผ่านสงครามมาได้ เกิดเป็นความผูกพัน และนำไปสู่การสร้างสังคม สร้างชุมชนในปัจจุบัน วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชน ซึ่งสามปัจจัยนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เช่น การนับถือศาสนา คือความเชื่อเป็นสิ่งหนึ่งที่คนรวมกลุ่มกันเพราะมีความเชื่อเดียวกันทางด้านศาสนาที่ตนเองนับถือ สอง ภาษาเดียวกัน อย่างนักเรียนสังเกตง่ายๆก็คือประเทศไทยของเราก็มีอยู่สี่ภูมิภาคด้วยกันใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละภาคก็ใช้ภาษาที่แตกต่างกันออกไป คนเหนือก็จะใช้ภาษาเหนือ คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะพูดอีสาน คนใต้ก็จะพูดภาษาใต้ ส่วนคนภาคกลางก็จะพูดภาษากลาง หรือว่าภาษาที่เป็นทางการที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร จะเห็นว่าแต่ละภาคมีการพูดใช้ภาษาที่แตกต่างกันออกไป สาม วัฒนธรรมประเพณีเดียวกันก็นำไปสู่การ จูงใจให้คนอยู่ร่วมกันในสังคม ความเจริญทางสังคมประกอบด้วยสองประเภท หนึ่ง ความเจริญทางวัตถุ ในปัจจุบันบ้านเมืองมีความเจริญทางด้านวัตถุได้นำเทคโนโลยี มีการใช้ไฟฟ้า มีน้ำประปาใช้ มีการขุดคลองชลประทาน ขุดน้ำบาดาล ทำให้มีน้ำใช้อย่างพอเพียงและทั่วถึงมากขึ้น มีการสร้างถนน สร้างสะพานมากขึ้น ทำให้การเดินทางสัญจรไปมาเพื่อติดต่อกันสะดวกสบายขึ้น ผู้คนจึงมีทางเลือกในการตั้งถิ่นฐานมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องตั้งถิ่นฐานตามแหล่งน้ำเหมือนในอดีต ความเจริญทางวัฒนธรรม นอกจากนี้ในปัจจุบันมีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย เช่น อาชีพพนักงานบริษัท ช่างตัดผม ช่างเสริมสวย ช่างซ่อมแซมต่างๆ และอาชีพบริการอื่นๆ ทำให้ผู้คนไม่ต้องทำการเกษตรกรรม เป็นหลักเหมือนในอดีต และไม่จำเป็นต้องตั้งบ้านเรือนตามสภาพภูมิศาสตร์เหมือนในอดีต เพราะคนที่ประกอบอาชีพต่างๆในสมัยใหม่ สามารถอาศัยอยู่ในเขตเมืองได้ ความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิต ในอดีต คนต้องพบประสบกับภัยพิบัติและสงครามต่างๆ ทำให้มนุษย์สมัยก่อนต้องมีเกราะเพื่อป้องกันตนเอง และได้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการสร้างคูเมือง สร้างกำแพงเมือง เพื่อป้องกันพยานอันตรายต่างๆ และมีการออกกฎหมายกฎระเบียบเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และในปัจจุบันนักเรียนสังเกตง่ายๆนะคะ ชุมชนไหนไม่มีโจรผู้ร้ายก็จะเป็นชุมชนที่น่าอยู่ และด้วยความปลอดภัยและในชีวิตและทรัพย์สินของเรา เราก็ต้องเลือกชุมชนที่ไม่มีอันตรายต่อชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะค่ะ จากที่เรียนนะคะ คุณครูก็ขอสรุปปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐาน และพัฒนาการของชุมชน แบ่งได้เป็นสองปัจจัยใหญ่ๆนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งคือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยที่สองคือปัจจัยทางด้านสังคม ปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์ประกอบด้วย หนึ่ง สภาพภูมิประเทศ สอง สภาพภูมิอากาศ และ สาม ทรัพยากรธรรมชาติในอดีตมนุษย์อาศัยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ในการเลือกตั้งถิ่นฐาน เพราะจะเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ บริเวณราบลุ่มแม่น้ำ มีอากาศที่อบอุ่นไม่ร้อนหรือไม่หนาวจนเกินไป และในปัจจุบันนะคะ ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงมีปัจจัยทางด้านสังคม ปัจจัยทางด้านสังคมประกอบด้วย สี่ ปัจจัยด้วยกันค่ะ หนึ่ง ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ อย่างที่คุณครูได้กล่าวนะคะ ว่ามนุษย์มีความผูกพันในอดีต ก็ทำให้ความผูกพันนั้นสร้างมาเป็นชุมชน จนถึงในปัจจุบันนี้ สอง วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชน มีการใช้ภาษาเดียวกัน มีการนับถือศาสนาเดียวกัน ปัจจัยนี้ก็ส่งผลถึงการตั้งถิ่นฐานส่วนปัจจัยที่สามก็คือความเจริญทางสังคม ความเจริญทางสังคมได้นำเทคโนโลยี ได้นำไฟฟ้าได้ขุด บ่อบาดาลได้มีการใช้น้ำอย่างสะดวกสบาย มีการเดินทางคมนาคมที่สะดวกสบาย เป็นความเจริญทางสังคม และความเจริญทางสังคมนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาชุมชนให้เป็นเมืองใหญ่อย่างรวดเร็ว ส่วนปัจจัยที่สี่นะคะ ความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิต ถ้าเป็นในปัจจุบันก็คงจะต้องอาศัยดูจากว่าชุมชนนั้นมีโจรมีผู้ร้ายหรือเปล่า หากชุมชนนั้นไม่มีโจรไม่มีผู้ร้าย ก็เป็นชุมชนที่น่าอยู่แล้วก็เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน กิจกรรมท้ายบทในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้น้องทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ แล้วก็ สามสิบห้า นะคะ โดยให้ทำในหนังสือประวัติศาสตร์เลยนะคะ โดยหน้าที่ สามสิบเอ็ด มีคำถามด้วยกัน สอง ข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้น้องตอบว่าน้องอยากจะอยู่ภูมิภาคใดมากที่สุด และ ให้บอกเหตุผลประกอบด้วย โดยภูมิภาคในประเทศไทยมีทั้งหมด สี่ ภูมิภาค ภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้ ให้บอกเหตุผลประกอบด้วย ส่วนข้อที่สองนะคะ ให้น้องอธิบายสภาพภูมิศาสตร์ของชุมชนของตนเอง โดยมีหัวข้อดังต่อไปนี้ ชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่คือ ให้น้องเขียนจังหวัดที่น้องอาศัยอยู่ สภาพทางภูมิศาสตร์ของชุมชน ลักษณะภูมิศาสตร์เป็นอย่างไร ให้ศึกษาจากหน้า สามสิบ ควบคู่ไปด้วย และข้อที่สามก็คือจากสภาพทางภูมิศาสตร์ทำให้ชุมชนมีพัฒนาการดังนี้ สภาพภูมิศาสตร์ของเราเป็นอย่างไร เกิดพัฒนาการอย่างไรบ้าง ส่วนหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ มีคำถามด้วยกัน สาม ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้ยกตัวอย่างปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการพัฒนาชุมชน ปัจจัยทางสังคมที่เราเรียนในวันนี้มีทั้งหมดกี่ปัจจัยให้น้องนำมาเขียน ส่วนข้อที่สอง นักเรียนคิดว่าปัจจัยทางสังคมปัจจัยใดที่มีผลทำให้ชุมชนมีพัฒนาการเป็นเมืองใหญ่ และบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรน้องคิดว่าเป็นปัจจัยนี้ ส่วนข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียน อ๋อ ข้อที่สาม นักเรียนคิดว่าปัจจัยทางสังคมปัจจัยใดที่ทำให้ผู้คนในพื้นที่ต่างๆ มีทางเลือกไม่จำเป็นต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิตมากเหมือนในอดีต น้องเขียนว่าเป็นปัจจัยใดและเพราะอะไร เขียนเพิ่มเติมมานะคะ และในหน้าที่ สามสิบห้า มีคำถามด้วยกันทั้งหมด สาม คำถามนะคะ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของคนในอดีตแล้วบันทึกข้อมูลจากนั้นนำเสนอหน้าชั้นเรียนเราอาจจะไม่ได้นำเสนอหน้าชั้นเรียนไม่เป็นไรค่ะ ข้อที่หนึ่ง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์มีกี่ปัจจัยที่เราศึกษามานะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ประกอบด้วยกี่ปัจจัย ปัจจัยทางสังคมประกอบด้วยกี่ปัจจัยให้เขียนลงมา ส่วนอันที่สามก็คือข้อที่สามนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ เราเรียนรู้จากไหนจากคลิปวิดีโอการสอนของคุณครู จากในหนังสือหรือว่าสืบค้นเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ก็เขียนแหล่งเรียนรู้ของน้องเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ